สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานทัชชาสว่างพงษ์ครับ มาดูการทำตู้ของช่างเมฆครับ ตู้สี่เหลี่ยม บัวใหญ่ครับ ลักษณะของตู้ก็เป็นตู้ลักษณะ3บานครับลูกฟัก1ชั้นครับ นี่ครับมีทั้งหมด4ชั้นครับชั้นล่างก็มีลูกฟัก1รอบครับ เป็นบัวทึบใหญ่ครับ ขนาดของตู้ก็จะมีความลึกอยู่ที่55ครับความกว้างก็จะอยู่ที่1.50 เมตรครับความสูง1.90 เมตรครับเพื่อนๆ เป็นตู้ชักล่องครับแล้วก็บัวใหญ่ครับ ใส่บานกระจกด้านบนครับไม้สักสวยงามมากครับเพื่อนๆนะครับฝีมือของช่างเมฆครับ ร้านเพชรไฟเฟอร์นิเจอร์ครับมาสั่งทำครับ ฝีมือช่างครับแต่ละคนนะครับก็บอกเลยว่าฝีมือปานีตครับโดยเฉพาะช่างชาวสุโขทัยนี่บอกเลยว่าไม่เป็นรองใครแน่นอนครับการเข้าปากไม้ก็ดีการปรับบานก็ดีครับนี่ครับสวยงามครับ จะเป็นช่างทำลวดลายช่างทำตู้ช่างทำสีครับ ช่างโป๊ะช่างขัดครับมีฝีมือปานีตมากครับนี่ครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่ลูกค้าสั่งทำครับเอาไปขายตามร้านนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ